Welcome to มัธยมภูฮังพัฒนวิทย์ School.
大家好，欢迎大家来到马塔永庞帕塔纳威学校。
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนมัธยมภูหังพัฒนวิทย์ค่ะ
โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์ ตั้งอยู่บ้านภูฮังหมู่ที่ 3 ตำบลดงมูล อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงมูล มีเนื้อที่ทั้งหมด 34 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีการศึกษา 2534 ซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนดงมูลวิทยาคม มีนายบุญล้ำสำราญกิจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนดงมูลวิทยาคม เป็นผู้ดูแลสาขา และอาศัยบุคลากรจากโรงเรียนแม่ เป็นครูช่วยสอน ต่อมาวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2539 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาชื่อว่า โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนวิทย์ สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และแต่งตั้งให้นายประจักษ์ภูพันใบ ผู้อำนวยการโรงเรียนดงมูลวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์อีกตำแหน่งหนึ่ง ในปีการศึกษา 2559 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 24 ได้มีคำสั่งที่ 507/2559 ลงวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 นายธนัท มาชลา มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์ มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของสถานศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์ นำโดย นายณรงค์เสนฤทธิ์ และภายใต้การบริหารงานของนายธนัทมาชรา ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์ ปัจจุบันมีรองผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 13 คน พนักงานราชการ 3 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน นักการภารโรง 1 คน และแม่บ้าน 1 คน บุคลากรรวมทั้งสิ้น 23 คน เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 124 คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 84 คน รวมทั้งสิ้น 208 คน แบ่งออกเป็น 9 ห้องเรียน โรงเรียนมัธยมภูฮังพัฒนาวิทย์ได้จัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาครูให้มีสมรรถนะการสอน บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานความพอเพียง โดยมีพันธกิจคือ ส่งเสริมพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ รู้จักอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน สร้างสรรค์นวัตกรรม นำสื่อเทคโนโลยีมาพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาและบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและบูรณาการให้เครือข่ายการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา คำขวัญของโรงเรียน มีวินัย ใจซื่อสัตย์ เคร่งครัดคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม เก็บออมไว้ใช้ในอนาคต
สัญลักษณ์ของโรงเรียน อิเล็กตรอน ภูเขา แม่น้ำ อิเล็กตรอนหมายถึง การศึกษาที่ไม่หยุดนิ่ง คือการศึกษาตลอดชีวิต ภูเขาหมายถึง การศึกษาทำให้คนแข็งแกร่ง แม่น้ำหมายถึง การศึกษาทำให้ชีวิตสุขสบาย คติพจน์ ปัญญา นรานัง รัตนัง หมายถึง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน สีประจำโรงเรียนคือ สีเทาและสีชมพู สีเทาหมายถึง สีแห่งความเป็นกลาง สีชมพูหมายถึง สีแห่งความสำเร็จ สีแห่งความสุข เอกลักษณ์ของโรงเรียน สะอาด สวยงาม ร่มรื่น เรียบง่าย อัตลักษณ์ของโรงเรียน เก็บออมไว้ใช้ในอนาคต
นี่
เอออุ้ยสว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 ย เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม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 